พี่ๆมันไปง่ายอะ งานที่ออกมันปล่อยง่ายอะพี่ๆเนี่ย ดูดิลายธงลายธงแบบเนี้ยพี่ๆขา แล้วผ้าสะอาดอันนี้ไม่ต้องซักก็ไปแขวนขายได้เลยนะเอาจริงนะไม่ต้องแขวนขายโอ้โหเควินคง Calvin Klein พี่พี่โอ้โห พื้นจริงแต่ได้ Calvin Klein ในห้างอะพี่พี่เอาไงอะเอาไงอะเก็บได้นะล็อตเนี้ยล็อตนี้เก็บได้เลยนะโอ้โหแล้วดูงานขาย ดูงานขายแบบนี้พี่พี่น่ารักมากผ้าดำเลยขนาดเนี้ยผ้าดำเลยขนาดเนี้ยเธอเอามีให้ลุ้นอีกแล้วดิ เอา มีให้ลุ้นอีกแล้วดิพี่พี่ เตรียมตัวลุ้นเลยเตรียมตัวลุ้นเลยงานอะไรครับงานอะไรครับผม ได้งานขาย ได้งานขายสายแบบเดินป่าหรือเปล่า สายเดินป่าหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้ดี